หรือว่าไอ้หนูสู้ไม่ถอย เที่ยวนี้จะอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งทางนี้
เก็บภาพบรรยากาศ งานแข่งเรืออยู่สะพานมิตรภาพ
เจอกับเรือที่ไม่ธรรมดา
มุกดาหารครับ ที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ
เช็คไม่นิดหนึ่งครับมันก้องยังไงไม่รู้
บรรยากาศภายในงาน เรือหลายลำเข้าร่วมพิธีนำเพิ่นครับ เทิงรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กครับพี่น้อง
ครับเจอกับสอนสมเด็จเก้าเจริญ
นี่ครับ พี่น้องชาวเรือหลายๆลำ
ครับเที่ยวนี้ดูซิว่า
มาร่วมงาน
สอนสมเด็จเก้าเจริญนั้นจะเจริญพรให้ขวัญสุนวาได้หรือไม่
แข่งเรืออยู่สะพานมิตรภาพ ไทยลาว ประจำปี 2566 ครับพี่น้อง
ในการเจอกันกับรอบรองชนะเลิศ
ครับ
ไม่ธรรมดาใช่แล้วครับ
มากหน้าหลายตาพี่น้อง
เป็นงานยากใช่แล้ว
บ้านใกล้เรือนเคียงก็มารับเบิ่งรับชมกันครับ เป็นเรือใหญ่ครับพี่น้อง ปล่อยลงมานี่เป็นเรือดังเพิ่นคือกันครับ มีโอกาสมานั่งเบิ่ง นั่งชมเก็บภาพบรรยากาศเก็บตกมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งงานอยู่สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2ของมุกดาหารนี่แหละครับ มีโอกาสได้มานั่งเบิ่งนั่งชม เก็บตกเก็บภาพมาให้เบิ่งพี่น้องความมันแบบใกล้ชิดเลยครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลแข่งเรือ หลายหม่องหลายที่หลายแจจัด เที่ยวกันเที่ยวงานกันเพียบเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องชาวเรือ มาร่วมงานกันหลายครับพี่น้องปล่อยลงมานี่ครับเป็นเรือ ดังทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> จักเป็นเรือจั่งแหน่ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องมาได้รับเบิ่งรับชมกันครับนี่ครับ ครับ เก็บตกในงาน แข่งเรือประจำปี 2566 ของสะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ กันสุดมันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ แต่เพิ่นปล่อยมาเทื่อละ2ลำครับ เก็บแต้มไปเรื่อยเรื่อยครับพี่น้องชาวเรือก็มากหน้าหลายตามารับเบิ่งรับชมกันครับพี่น้อง เบิ่งไปจนสุดพุ่นน่ะลักไส้พุ่นล่ะครับพี่น้อง ครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศวิวทิวทัศน์แม่น้ำโขงสองฝั่งมุกดาหารไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตเป็นน้ำพร้อมครับพี่น้องครับ เพราะว่าเรือทางสปป.ลาวเพิ่นก็มาหลายครับ มาเอาแชมป์ทำปีนี้ <laughs> เรือหลายเรือดังมาหลายครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งย้อนสุดเลยครับ เรือหลายครับมาเที่ยวนี้
ท่านนายกประจวบสวยวันนะครับท่านก็มีนโยบาย
อีกบ่นานก็เป็นงานมุกแล้วครับ อีกเดือนต่อมาก็สิเป็นงานมุกแล้วครับ
ที่จะสร้างสกายวอล์ก
ออก
นะครับแลนด์มาร์คมุกดาหาร
พรรษา ออกพรรษานี่ก็เรือหลายคือกันครับนี่อยู่
ให้กับพี่น้องคนไทย มีโอกาสรับต้อนรับนักท่องเที่ยว
ทางมุกครับ ครับ มีโอกาสได้มา
ที่มาจากต่างถิ่นต่างถิ่นในช่วงเทศกาลต่างๆหรือว่าเทศกาลออกพรรษา
นั่งเบิ่งนั่งชมเก็บภาพ บรรยากาศเก็บตกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับพี่น้องครับ
เทศกาลไหลเรือไฟ
ครับ
เทศกาลลอยกระทงนะครับ
เรือยาวเลยครับพี่น้อง
ท่าน
เรือแต่ละลำนี่สวยเลยให้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆนั่งอยู่ริมโขงเลยถ่ายเก็บ ภาพบรรยากาศไปพร้อมครับ เก็บภาพบรรยากาศ เรือเพิ่นมีแต่เรือลำคักๆครับ สีเดียวกันปึ๊ดเลยแต่ละลำครับ เบิ่งเรือแต่ละลำ <laughs> มีแต่สะออนเพิ่นนี่จอดไว้ก็ยังงามอยู่ซื่อเลยครับพี่น้องขนาดบ่มีเรือบนพายก็ได้ ทางวังก็ได้พุ่นแต่ละลำโอ้ยมีแต่ยาวคักแฮงว่า ฝีไม้ลายมือแต่ละลำแต่ละ
ห้วยบางทรายระยะทาง 200 เมตร
ทีมงานนี่โอ้ยมืออาชีพทั้งนั้นครับพี่น้อง
ครับต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องที่
คู่กับวิวทิวทัศน์สะพานข้าม
ต่อเนื่องเขื่อนครับแล้วก็มีโครงการในอนาคต
แม่น้ำโขงไปสะหวันนะเขต
ที่ จะทำแลนด์มาร์คตรง
งามเลยทีเดียวครับพี่น้อง
หนองหลวงนะครับ
วิวทิวทัศน์ของมุกดาหารบ้านเฮาบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง เบิ่งนี่ พี่น้องชาวเรือมานั่งเบิ่งนั่งชมนั่งเชียร์ครับ ต่างผู้หลายคนต่างอกตั้งใจมาเบิ่งมาชมครับ ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเก็บตกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งงานสะพานเพิ่น
งามกับ
เก็บตกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ มีแต่แนว สวยๆงามๆทั้งนั้นครับพี่น้องบรรยากาศดีเลยทีเดียว อีกอย่างสะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารแห่งที่2นี่เป็นหม่องท่องเที่ยวแล้วครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาหลายได้มานั่งเบิ่งนั่งชมเบิ่งเรือ เบิ่งเรือเบิ่งเจ้าความเร็วของลุ่มแม่น้ำโขงครับพี่น้อง
เปาเทพ
หลายคนก็ตั้งใจมาเชียร์ หลายคนก็ตั้งใจมาท่องมาเที่ยวมาแต่ต่างจังหวัดก็มีครับพี่น้อง มานั่งกินลมชมวิวชมบรรยากาศ สองฝั่งโขง มิตรภาพไทยลาวครับพี่น้อง
ครับ
มุกดาหารสะหวันนะเขตครับ
พี่น้องที่นำรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณ
สวยงามทีเดียวเรือแต่ละลำก็ได้ครับพี่น้อง
บันไดพี่น้อง
พร้อมเพรียงเคียงหน้าครับ
เอามอเตอร์ไซค์มาจอด
เรามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไกลๆครับ
บริเวณบันได ทางขึ้นเวทีนะครับ
อีกบ่นาน
ขออนุญาตให้มา
ออกพรรษานี่เพิ่นก็สิได้ข้ามมาอีกเด้อครับพี่น้อง
ขยับรถของท่านออกด้วยนะครับเพราะว่า
ทางสปป.
เราทำพิธีปิดนะครับต้องขึ้นไปรับรางวัลบนเวที
ลาวนี่ก็ข้ามมา เชื่อมสัมพันธ์ พายเรือมิตรภาพไทยลาวอีกคือเก่าครับพี่น้อง สัมพันธ์มิตรภาพไทยลาวนี่เบิ่งแต่ละลำครับ เบิ่งไกลๆเลยครับพี่น้อง ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งไกลๆเลย ความสวยความงามความพร้อมความเพรียง ของเพิ่นครับ ผู้ บ่ได้มาเที่ยวเบิ่งเอาทางนี้ก็ว่าแม่นได้มาเที่ยวบ่นี่ครับนี่บรรยากาศรับกลับไปสะพานมิตรภาพนี่ครับ
ครับทีมเรือผู้จัดการ
งามทีเดียวครับช่วงนี้หน้าเทศกาลแข่งเรือครับพี่น้อง
ครับการแข่งขันเรือยาวประเพณีเชื่อม
ไปทางใดทางใดก็เห็นแต่แข่งเรือแข่งแพนี่แหละครับ
ความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ
โอ้มื้อนี้
ประเทศลาวครับกับ
ไป
ประเทศไทยในจังหวัดมุกดาหาร
พายทาง อื่นก็สะดวกสบายครับใส่รถไปแก่ไปเลยก็ไปยกลงเอาลูกเรือไปพายได้เลยครับ
ข้ามไปข้ามมานะครับก็ ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับ กับการค้าขายบริเวณงาน
เบิ่งเรือแต่ละลำนี่ก็ได้ครับ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับซึ่ง
กำลังพายขึ้นไปครับ จักเรือลำใดเป็นลำใดแน่ผมก็ได้ <laughs> บรรยายเว้าก็บ่ถูกดอกเพราะว่าเรือดังๆเพิ่นมาหลายครับงานอยู่
ขายเครื่อง ครับลับเบอร์แลนด์โปรดักต์จำกัดสาขามุกดาหาร สมาคมเครือข่ายมุกดาหารเมืองสามพับนะครับแล้วก็บริษัท
สะพานมิตรภาพนี่ครับ ถ่ายเก็บภาพเก็บตกให้พี่น้องได้เบิ่ง
ทรัพย์พลาก่อสร้างจำกัดนะครับจำหน่ายคอนกรีต
ได้ชมกันย้อนหลังครับพี่น้องนี่ครับ
นะครับผสมเสร็จนะครับรับเหมาก่อสร้าง
เดี๋ยว ออกพรรษาพู้นแหละจั่งสิได้มีงานอยู่งานใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง
ครับบริษัทสหเมืองจำกัด นะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท
อยู่ทางฝั่งของเทศบาล
พรประเสริฐโมโตเม็กนะครับจำกัดสาขามุกดาหาร
มุกดาหารพู้นแหละครับ จัดอยู่เขื่อนริมโขงงานใหญ่ครับทางนั้นก็งานใหญ่
ขอขอบคุณร้านมุกดาสเตทครับก็จำหน่า บานประตูวงกบสแตนเลสนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็น เรียกน้ำย่อยครับเรียกน้ำย่อย
แล้วก็โรงงานหลังคาเหล็ก
มีแต่เรือดังๆมาทั้งนั้นครับพี่น้อง
นะครับบริษัทโตโยต้ามุกดาหารจำกัด
ครับ เบิ่ง
ครับร้านอาหาร
ความสวยงามของสะพานไปนำครับ
เมืองนครามุกดาหาร
สองฝั่งแม่น้ำโขงแต่ละลำนี่โอ
ร้านเรือนจอมเพชร นะครั้บ แล้วก็คุณเวโรจน์
ยสวยงามกันทั้งนั้นครับ
ทีพบไพบูลย์
เรือต่างจังหวัดแน่เรือสปป.ลาวแน่นะครับ
บริษัท ไลออน เทค เองนะครับเทค
เรือในพื้นที่นี่ก็เรือดังก็หลายเลยครับพี่น้อง
จำกัดท่าทราย สีเมืองมุกดาหารนะครับแล้วก็สจสุรศักดิ์คุณวาน
เรือดังเรือ เร็วของเฮานี่ก็หลายคือกันนะครับ
บริษัท ยมจำกัดนะครับโรงเรียนบ้านหนองแอก
หน้าหลายตาไผก็มาเชียร์แต่ละคุ้มไผคุ้มมันครับ
แล้วก็คุณผู้ไผ่นวแพง
กองเชียร์ก็ได้ครับ
แล้วก็คุณพี่ชนีธรเนาะทองผา
เบิ่งไกลๆแฮงงามครับเรือเพิ่นครับ
นะครับ แล้วก็โรงน้ำแข็ง
ครับ <laughs> รับกับแม่น้ำโขงนี่แฮงสวยแฮงงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง
พรเดชนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันเรือยาวประเพณีประจำปี 2566 เทศบาล
บรรยากาศตอนแลงๆแดดร่มลมตกมานั่งเบิ่งเรือไปนำ
บางทรายใหญ่นะครับ
ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ไอ้สองฝั่งแม่น้ำโขงไว้พร้อมครับพี่น้อง งามเลยทีเดียวกับวิถีชีวิต
รับเที่ยวนี้เข้าเกียร์คุกแล้ว
ชาวริมโขงครับไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายครับ
ลงน้ำสีแดงจะเป็นเปาเทศสีเมืองจาก
ยามบุญยามทานนี่ไปไขว่กันไปพร้อมนั้นครับ
สปป. ลาว
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวบางเทื่อก็บ่ได้กินแต่ข้าวกินฮอดเหล้านำครับมาก็บ่ได้พุ่นแหละ
ลงน้ำสีน้ำเงินหงฟ้ามหาราช จากอำเภอราศีสไล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
<laughs> แนวนี้แหละครับบุญ
นะครับเที่ยวต่อไปให้ท้าวศรีบุญทอง
<laughs> ไปพุ่นก็บุญมาพี่ก็บุญครับม่วนกุ๊บเลยครับพี่น้อง
หนุ่มเมืองช้างกับพรทศพิพลเข้าเทียบคุกด้วย
ทั้งชาวริมโขงเฮานี่ก็ได้ครับ
ต่อด้วยเทพศักดิ์สิทธิ์กับนางสาวจันเพ็ญ
ผู้มักม่วนนี่ว้ายตู้จนส่งขาดพุ่นนะครับแต่ละมื้อแต่ละเว็น ออกพรรษาหน้ากฐินงานแข่งเรือนี่นะครับ ม่วนกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ บรรยากาศ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับงานช่วงเรือครับเก็บตกเก็บภาพมา มาฝากมาต้อนพี่น้อง นี่ครับความสวยงามของสะพานมิตรภาพครับ
ตินะครับพี่น้อง
อยากไปไทยมาก็มาแวะมาชมกันได้ครับพี่น้อง
เทวดายังไม่สั่งพายลงน้ำทั้งสองลำ
นั่งเบิ่งวิวทิวทัศน์
ดูที่ว่าหงฟ้ามหาราช
เรือตาม ริมโขงนี่ก็โอ้ยสวยเลยทีเดียวแหละครับพี่น้อง
ทำได้ หรือไม่ได้
บรรยากาศก็ได้ เก็บตกงานแข่งเรือสะพานมิตรภาพไทยลาวมาฝากครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> งานเพิ่นก็ผ่านไปได้ละแต่เก็บตกมา ให้เบิ่งให้ชมครับพี่น้อง เบิ่งให้ชม ความสวยงามความยิ่งใหญ่ความอลังการของสองฝั่งแม่น้ำโขงครับนี่ พี่น้องนี่เบิ่งได้ชมกัน ได้เชียร์กัน ถือว่าเป็น งานยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับยิ่งใหญ่เชื่อมสัมพันธไมตรีสองฝั่งโขง มุกดาหารสะหวันนะเขตครับพี่น้อง เชื่อมโยงอินโดจีนไปนำกันครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็สิขอลาไปส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ